สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวต้อมเออครับ มาเด้อครับกินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง ใส่เห็ดหูหนู ใส่ลูกโดด ใส่น้ำ ใส่น้ำยานาง แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อข้นๆเลยแหละเอาแบบจ้ำมื้อนี้ แล้วก็ปลาทูทอดครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนี่ มามาครับกินข้าวนำกัน นี่มีผักผักชีลาวมามาครับ โอ้ย นี่เข้าใกล้ๆเลยมา อืม น้ำลายแตก อืมข้าวที่เขาอืม อืม โอ้ยหอมบักแยง กินบัดใดขึ้นฮอดบ้านมัน มาเด้อครับกินข้าวเช้านำกัน สิบโมงแล้วกินข้าวเช้า อืม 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 ใส่กับทอดปลาทูกรอบๆแซ่บครับ เข้ากันครับ หน่อไม้เคียน แม่เราเผาแล้วเราไปเคียนแล้วแล้วก็เอามาให้ จากอุบลราชธานี อืมหอมบักยัง อืม อืม เดี๋ยวบักซี่เล่าผม เห็ดหูหนู อืม หอมหอมผักกะแยง หอมปลาแดก ปลาแดกนัวอีหลี มาเด้อ อืมโอ้ยแซ่บกินแล้วคืนฮอดบ้าน ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจกันนะเด้อคอมเมนต์มาหน่อยครับขอบคุณหลายๆครับกดแชร์นำแหน่ถ้ามักก็ได้ขอบคุณหลายๆครับ